ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 นายวิโรจน์ ศรีสัง นายกเทศมนตรีตำบลศรีมามงคล ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมงานบุญพรรษา ตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำปีพุทธศักราช 2566 มหาศรัทธา บูชาพระพุทธสกลศรีมามงคล วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม วัดหลวงพ่อพระขาว กิจกรรมภาคเช้า ตักบาตรเทโวโรหณะ พระภิกษุสงฆ์ 109 รูป ยิ่งใหญ่ตระการตา มีขบวนแห่เทวดานางฟ้า อัญเชิญนำขบวนพระภิกษุรับบิณฑบาตจากบันไดที่ประดิษฐาน พระพุทธสกลศรีมามงคล กิจกรรมภาคกลางคืน การแสดงแสงสีเสียง ชุดมหาศรัทธา บูชาพระพุทธสกลศรีมามงคล มีนักแสดงกว่า 100 ชีวิต พบแสงเสียงสุดอลังการ ครั้งแรกในอำเภอปากช่อง วันเสาร์ที่ 2 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา ท่านเจ้าคุณน้อย พระโสพลธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร ให้การต้อนรับ ดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์ ประธานกตตรกทมภาคประชาชน ประธานกตตรบกน.1 ประธานสภาเขตพระนคร ท่านดร.อดิศรชัยคุปต์ รองอัยการสูงสุด ท่านดร.ต่อศักดิ์บูรณะเรืองโรจน์ รองอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการ คุณอนุพันธ์ ตู่เดนไม้ คุณประกายฝน น้องมิกกี้พุทธา ที่มาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพล ถวายสังฆทานและถวายปัจจัย พร้อมกันนี้ ดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์ได้ร่วมแสดงความยินดีแด่ท่านดร.อดิศรชัยคุปต์หัวหน้าผู้ตรวจการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองอัยการสูงสุด และดร.ต่อศักดิ์บูรณะเรืองโรจน์เลขานุการหัวหน้าผู้ตรวจการอัยการ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการอีกด้วยณวัดอินทรวิหาร เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายเกรียงศักดิ์พิชิตกวิน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ สมัยประชุมสามัญ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนายอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นำคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมประชุม สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456